ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ารายการ Y Star Challenge เนี่ยมันเป็นรายการแรกเนาะที่รวมเอาน้องๆนะจากซีรีส์วายมากมาย จากหลาย ๆ ค่ายมารวมตัวกันในการที่จะมาเล่นเกมใช่ไหมฮะในเล่นเกมร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเพราะว่าส่วนตัวก็เองเนี่ยก็ยังไม่เคยกำกับรายการทีวีมาก่อน ปกติก็กำกับละครกำกับหนังกำกับซีรีส์ใช่ไหมครับแต่ว่าพอทางพี่เจอาเห็นว่าก็กำกับซีรีส์วายมานะฮะก็น่าจะมากำกับรายการทีวีที่เอาน้องๆจากซีรีส์วายเนี่ยมาร่วมเล่นเกมร่วมกันได้ เพราะว่าแน่นอนว่าในเกมเนี่ยนอกจากมีความสนุกสนานในก็มีการแข่งขันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจริงๆต้องบอกนะฮะว่าตอนนี้น้องๆมา fitting แล้วก็ถ่ายโปสเตอร์วันนี้ทุกคนยังไม่รู้นะฮะว่าเกมมันมีอะไรบ้าง
อืม
บอกน้องๆได้แต่ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะไปรู้วันถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความตื่นเต้นสนุกสนาน แต่ที่ขาดไม่ได้แน่ๆก็คือความจิ้นความฟินที่จะเกิดขึ้นในรายการแน่นอนค่ะ
อืมคัดเลือกยังไงครับพี่ก๊อฟถึงได้มาสิบสองคน
คัดเลือกยังไงครับพี่เจอาคะต้องถามพี่เจอากับคุณแม่กันเลย
อ๋อจริงๆเราคัดเลือกเราต้องการนะครับตอนแรกๆก็คือเราอยากได้จากหลายๆค่ายหลายๆสังกัดอยู่แล้วครับเราก็ลองมาดูว่าเออมีสังกัดไหนที่ที่เป็นไปได้ที่เราอาจจะรู้จักบ้างหรือว่าแบบมีคนรู้จักที่สามารถติดต่อเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยากไหมครับกว่าจะได้มาสิบสอง
ก็ก็ยากค่อนข้างยากครับ <laughs> เพราะว่าแต่ละคนเขาก็เออค่อนข้างมีเอ่องานแล้วก็คิวแน่นอยู่ครับ
ก็ยากจริงๆนะคะเพราะว่าทุกคนก็เรียกว่ามีมีมีชื่อเสียงโด่งดังไม่แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีคิวงานที่ค่อนข้างแน่นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่จะรวมรวมตัวพระเอกสิบสองคนมามาอยู่รวมกันบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
อืม
อืม
ใช้เวลา
<laughs>
เป็นเดือนเลย
เคลียร์มาตั้งแต่ปีที่แล้วไหมคะ
นานมาก
เป็นเดือน
จริงๆก็ก็ก็เป็นเดือนเดือนหลายหลายเดือนอยู่ครับเพราะว่าอย่างอย่างการถ่ายนะครับยังยังเดือนหนึ่งยังเรายังถ่ายได้แค่คิวเดียวอะไรอย่างเงี้ยคิวสองคิวเองครับ
นี่เป็นเดือนเลยคิวแต่ ครับหลายเดือน ครับอืมอย่างอย่างความสนุกสนานพี่ก๊อฟมันมันจะเป็นยังไงครับประมาณที่แบบที่ได้
ความสนุกสนานจะเป็นยังไง
ครับ
แน่นอนนะคะการสนุกสนานเนี่ยความสนุกสนานเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นรายการเรียลลิตี้เนาะเป็นการรายการเกมโชว์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการแข่งขันและในการแข่งขันเนี่ยมันต้องมีการเอาชนะในการเอาชนะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเกิด moment ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในรายการนะคะนอกจากเอาชนะแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรด่ะมีมิตรภาพที่เกิดขึ้นมีความทุ่มเทเพราะเกมเราก็ไม่ได้ง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะชนะได้เนี่ยมันก็ต้องมีการร่วมมือร่วมใจของคู่ตัวเองด้วยของทีมตัวเองด้วยอะค่ะ
อย่างนี้มันจะมีเกิดการแบบเปลี่ยนคู่สลับอะไรไหมหรือว่าเรา ลุ้นเซอร์ไพรส์ตรงนี้
อ๋อเราไม่ spoil นะคะ ต้องไปรอดูในรายการนะคะ
คิดว่าจะมี
ไม่หลุดเลยนะคะ
ไม่หลุดเลยค่ะต้องห่วง
รางวงรางวัลมีไหมครับเป็นแบบเออ
รางวัลมีค่ะรางวัลมีค่ะ
มีครับผม
ครับอืมเป็นหลักอะไรหรือเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ spoil เหมือนกัน
ไม่ spoil เหมือนกันเอออ่ะให้ให้ให้แต่
จริงๆน้องๆก็ยังไม่รู้อะไรเลยนะคะ
คือเดี๋ยวจะเป็นการเซอร์ไพรส์
ใช่ไหม ถามว่าเรารู้อะไรบ้างยังพี่เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้ก่อน
ยังเพราะว่าพี่พี่ก๊อฟเก็บไว้คนเดียวเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ขนาดไหนเป็นพิธีกรนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างเพราะว่าพี่เขากลัวว่าเราจะไปหลุด spoil น้องๆอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เพราะเปิดมาคิวแรกเดี๋ยวแนนจะต้องขึ้นไปอยู่บนยอดเสาเลยนะครับเปิดรายการ
ใช่แล้วก็คือโหนสลิงลงมา
อืม
แล้วแล้วแนนต้องตั้งรับมือยังไงกับหนุ่มๆทั้งสิบสองคนนี้ครับ
เกิน คือต้องบอกว่าอันดับแรกคือดีใจมากที่ได้เป็นเอ่อน้องนีคนเดียวในที่นี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นผู้คุมวิญญาณ
อืม เออ
ที่ต้องมาแบบพี่คิดดูว่าหนุ่มๆสิบสองคนที่มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นพระเอกนายเอกที่อย่างพี่ก๊อฟบอกว่าทุกคนก็มีชื่อเสียงแล้วก็เอ่อหลายคนมีแฟนคลับที่คอยจะส่งกำลังใจคอยจะเชียร์เขาการที่จะต้องมาเป็นคนกลางในการเอ่อไกล่เกลี่ยไม่ว่าเวลาเขาจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งเราไม่รู้ว่าในแต่ละคนน่ะเวลาเขาเล่นเกมเขาจะมีเอ่อความเป็นตัวเองหรือว่าเสน่ห์อะไรออกมาตรงไหนเท่าไหร่บางคนเห็นนิ่งๆวันนี้อาจจะกวนตีนมากก็ได้ก็ได้
เนาะ นี่เราเจอมาแล้วหรือว่าไงครับตรงนี้ part ตรงนี้เราเจอมาแล้ว
อะไรนะคะ มีบางคนเคยเจอมาแล้วเพราะว่าแนนทำ อี เอฟ เอ็ม Fandom ก็จะมีน้องๆคู่จิ้นบางคนที่อย่างเราเคยเจอกันมาก่อนอย่างน้องดุลอย่างเงี้ยน้องดุลเคยไปออกกับน้องบาสอืมค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแบบซีรีส์เรียลิตี้ที่สนุกสนานมากๆเพราะว่าเนี่ยดูหน้าตาแต่ละคนสิมีแต่ความบันเทิงนั่นเลยนะคะคุณค่ะ
ความเข้มข้นล่ะคะ ร้องเล่นเต้นโชว์ มันจะขนาดไหนระดับไหน
พีคขนาดไหนครับ
เลเวล
เลเวล
ก็จริงๆหูยแต่แล้วเราจะ spoil ได้มากน้อยแค่ไหน
นิดนึงพี่กอล์ฟ
นิดนึงก็คือว่าแน่นอนนะครับว่าการพอจะถ่ายทำรายการเกมโชว์ที่เป็นเรียลิตี้แบบนี้เนี่ย กล้องมันจะมีหลายตัวมากนะฮะแล้วจะบอกน้องๆว่าทุกอย่างเกิดได้ขึ้นเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวนะฮะมันไม่มีการที่แบบว่าเหมือนถ่ายซีรีส์ที่
อืม
action แล้วก็ cut แล้วถ่ายใหม่อุ้ย take นี้ไม่ได้มันไม่มีเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะฮะอย่างแรกเลยนะฮะอย่างที่สองอย่างที่บอกว่าความเข้มข้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนมันมีทั้งการแข่งขันมีร้องมีเต้นนะคะใน อี พี ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นการขุดการดึงนะฮะศักยภาพและความสามารถของน้องๆเนี่ยออกมาใช้แบบหมดเนื้อหมดตัวแน่นอนอืม
หมดเนื้อหมดตัว นี่เรามีศิลปินอยู่ตรงนี้ตั้งหนึ่งคน
ของพี่คชาหน่อย
คชาหน่อยครับพี่คชา
เออ
พี่คชา
เอามาขยับมาตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาเดินใหม่นิดนึงมา
ค่ะ
การเตรียมตัวของพี่คชา
ครับ
น่าจะได้เปรียบไหมฮะสายร้องอยู่แล้วเออ
เป็นยังไงบ้าง สายเราเลย
เออผมว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่เสมอไปครับเพราะว่าในหลายๆครั้งเวลาเราไปรายการเรามันมีบางรายการที่เราเตรียมตัวมาแบบอย่างดีแต่แบบถึงเวลาตรงนั้นเราอาจจะแพ้คนที่แบบ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดวงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
มีมีคนไหนที่เป็นสายสู้ไปฝึกวิชาอะไรอย่างนี้มาเพิ่มบ้าง
หลงลีครับหลงลี
หลงลีครับ
ไปฝึกอะไรมาเหรอ
บัลเล่ต์
หรอคุณบัลเล่เลยเหรอ
หลงหลงก็ไม่ไม่ถึงขั้นบัลเล่ ไม่หลงก็ยังไม่มีพื้นฐานของการเต้นการร้องพอได้มาเนี่ยหลงก็แบบไปเรียนบ้างครับ เรียนบ้างให้มันแบบพอทุๆได้ถ่ายไปได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าเกี่ยวกับดวงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะฝึกเต้นฝึกร้องมาแล้วถึงตอนตัวเองต้องทำจริงๆ อาจจะไม่ได้ทำสักอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงจริง ๆ อย่างที่คชาบอกนะคะ
ต้องฝึกเสียงเซียมซีมาด้วย
ใช่ เพราะว่านอกจากความรู้ความสามารถศักยภาพแล้ว ต้องมีดวงที่ดีด้วยค่ะ
อืม
มามามาข้างหน้าบ้างไหมลูกมา
ครับ
ใครเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด
อ่าความจริงทุกคนน่ากลัวครับ แต่ว่าตอนนี้พิเศษน่าจะแบงค์
ไม่เป็นเรา
เราเล่นเราเล่น รู้สึกว่าน้องเขาน่ารักดีครับ แล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวน้องอาจจะวางยาเราทีหลัง
มันเริ่มวางเลย
นี่ไงเริ่มเลยครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทต่อ อี พี
โอเค เจอเลยเจอเลยมิตรภาพไม่มีแล้วนะ
เรานี้เลยแบบต้องสู้เพื่อ
ต้องสู้
โทษนะคะถ้าเงินรางวัลนะทำไมพิธีกรได้ตัวตอนละพันคะ
ครับ
พี่แฟรงค์แฟรงค์
พี่แฟง
แฟงหลงดีมาลูกมา
ครับ ได้ทำได้ทำในรายการนะครับ ก็คาดเดายากมากเลยครับ เพราะว่ารายการเนี้ย
เราไม่รู้อะไรเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในรายการนี้ครับผม
เราถนัดสายไหน ถนัดสายแบบสายบู๊สายหวานหรือว่าไงคะ
จริง ๆ บูก็น่าสนใจนะครับ ถ้าถ้ามีในรายการนะครับผมใช่ครับเพราะว่าหลงลีเงี้ยก็ก็ต่อยมวยอยู่แล้ว
ถามถามพวกเราด้วย
มีแน่ๆ
พอบูปุ๊บปุ๊บ
เราคิดว่าเออคู่เราจะแบบชนะเขาหรือเราคู่ไหนแบบเออเราไหม
เอาจริงๆทุกคนก็มีความสามารถแบบแบบในด้านของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วที่เกมที่คิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างต้องรอดูในรายการครับผม
มีอะไรที่เรากลัวไหมมีสัตว์อะไรที่เรากลัวเป็นพิเศษ
ไม่มีเลย ไม่ไม่กลัวอะไรเลย
ไม่กลัวเลยนะ
ครับ
แน่นะ
ครับ
โอเค พี่ก๊อฟจัดหนักๆเลยนะคะ
กลัวน้ำเปล่า
สามคนหลัง
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เสื้อสวยมาก
แหลมมือเอาปัดก่อนเลยนะ
เสื้อตัวตัวนอก
ตัวในสิ
ครับผม ผมต้องเป็นคนพูดฝากแล้วเหรอถ้าอย่างเงี้ยไปให้ผมอยู่ตรงกลางคนเดียวเลย
ตามสบายไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้มากับผมเหรอผมยืนหวังหาครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ฝากให้ผมฝากเลยไหมครับครับผมก็ฝากรายการเอ่อ Y Star Challenge ด้วยนะครับผมก็เอ่อเป็นการทำงานครั้งแรกของพวกเรา สิบสอง คนรวมถึงพี่ๆผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับทุกคนจริงๆนะครับผมแล้วก็ คิดไม่คิดว่าโปรเจกต์เนี้ยมันจะมีขึ้นจริง เพราะว่าแบบแต่ละคนนะคือคิวยากมากผมก็แบบว่านั่งรอแต่ละคนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วจากแต่ละคนก็มาจากค่ายที่ต่างกันครับผมวันนี้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะสร้างความสนุกความบันเทิงที่นอกเหนือจากพวกเราแสดงกันในฐานะนักแสดงให้ทุกคนดูนะครับ
พี่พี่ยุ่นหน่อยครับพี่ยุ่น
พี่ยุ่นหน่อยครับ
ของเราจะได้เห็นอะไรไหมครับ
พูดไปดีแล้ว
พูดไปดีนะครับ
เราไม่ได้คิดแล้วดิ
พี่ยุ่น
จะได้เห็นอะไรนะวันนี้เป็นวันแรกที่ผมมา fitting ใช่ไหมแล้วไม่รู้อะไรเลย ยังมาถามกันอยู่เลยว่า รายการมันรูปแบบยังไงอะไร
ยุ่นคิวยากสุดไง
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ตื่นเต้นนะครับบอกว่ายังบอกไม่ได้เยอะขนาดนั้นต้องไปรุ้นในรายการเองเพราะบอกว่าเป็นการ challenge แบบว่าเล่นเกมแข่งกันร้องเพลงแข่งกันอะไรเงี้ยซึ่งก็หนักใจตรงร้องเพลงแล้วก็เต้นเนี่ยแหละ
ก็เริ่มมีซ้อมๆเลยไหม
ใช่ซ้อมแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ฝากรายการอะไรนะ
ใครยังไม่ได้ฝากบ้างเออ
อ๋อฝากบ้างเลยนะ
เจมส์กับอาร์ต
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอเคครับผมพร้อมกันเลย
ก็ยังไงก็ฝากรายการ Y Star ด้วยนะครับผมผมเชื่อว่ารายการนี้ต้องสนุกแน่นอนเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในรายการครับ
ขอถามที่คำถามหนึ่งกดดันไหมครับอาร์ตกับ ทั้ง
ครับ ก็กดดันไหมตอนแรกไม่กดดันครับตอนนี้กดดันแล้ว ตอนนี้เริ่มกดดันแล้วฮะแต่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับผม
ครับ
ตอนแรกก็รู้สึกว่ายังไม่รู้สึกอะไรมากแต่พอมาเจอทุกคนก็แบบว่า แล้ววันนี้อีกคือเรามาโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรเลยจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะทำอะไรเราจะต้องไปเจอกับสัตว์ประหลาดอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีสัตว์ประหลาดด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเริ่มตื่นเต้นละเริ่มกดดันแล้วแล้วยิ่งเจอหลายๆคนก็แต่ละคนก็มีความสามารถเยอะครับก็กดดันอยู่ แต่ก็ปล่อยจอย
ครับ
เออ มีคุณแม่ยังไม่ได้พูด
โอมไงน้องโอมเป็น
พี่โอมพี่โอมพี่โอม พี่โอมพูดหน่อย
เดี๋ยวกูลงไอจีให้เลย
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเหมือนแบบนอกจากทำหน้าที่พิธีกรก็เหมือนต้องทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ด้วยครีเอทีฟด้วยครับผม ก็ ฝากรายการด้วยนะครับผม Y Star Challenge นะครับผม
ในฐานะพิธีกรภาคสนาม แดดร้อนๆอากาศร้อนอย่างนี้รับมือเตรียมตัว
เตรียมตัวครับกางร่มครับผมตอนนี้ อย่างเดียวเลยฮะ
อย่าว่าแต่ภาคสนามกลางร่มอันนี้ในสนามก็มีแต่ยาดมแล้ว
ยาดมแล้วครับผมตอนเนี้ย
แต่ก็เอาอยู่แล้วก็สนุกแน่นอนเนาะ
สนุกแน่นอนครับเพราะว่าแบบแต่ละกิจกรรมแต่ challenge ก็จะไม่ซ้ำกันเลยครับ
พี่โอเป็นครีเอทีฟกันเนาะ
ใช่ครับผม
เตรียมด่านหินด่านยากมีใครมาเส้นอะไรไว้ไว้ก่อนบ้าง
เออไม่มีครับแล้วพยายามจะทำตัวเองให้ไม่ spoil อยู่ครับตอนนี้ ตัวแทนครับฝาก
ครับครับ
คุณแม่ด้วยครับคุณแม่ครับ
พี่ก๊อฟอ๋อพี่ก๊อฟไปแล้วเหรอครับ
มาเชิญชวนติดตามรายการหน่อยครับพี่ก๊อฟครับ
เอาเชิญชวนใช่ไหม
เอ่อก็ยังไงขอฝากรายการ Y Star Challenge ด้วยนะครับ พวกเรามีความตั้งใจในการทำขึ้นมามากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คือตอนที่รวมกันเนี่ยมันมีการเอ่อยากที่จะแบบรวมกันแต่จากหลายๆค่ายนะครับ ก็ ยังไงสนุกฟินจิ้นแน่นอนครับ พี่ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟครับ ต้องทำครับ
ช่องทางค่ะพี่จา
ช่องทางนะครับ ก็สามารถรับชมได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันที่หนึ่ง
เวลา
มิถุนายน ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ แล้วก็ฉายที่วันดีด้วย แล้วก็มีที่ YouTube ของเราด้วยนะครับ